บทที่ 23 ปั้นดินให้เป็นดาว นักธุรกิจเครือข่ายต่างทราบกันดีว่าการประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ ขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่ท่านสามารถช่วยเหลือให้ประสบความสำเร็จ เป็นวิธีเดียวที่ท่านสามารถประสบความสำเร็จในลักษณะทวีคูณ การดึงความสามารถสูงสุดของคน ความรับผิดชอบสำคัญของพวกเรานักธุรกิจเครือข่าย คือการผลักดันให้ตัวเราเอง และบุคคลอื่นๆรอบๆตัว ได้ดำเนินชีวิตด้วยประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นบุตร ผู้ปกครอง เพื่อน หุ้นส่วน หรือลูกจ้าง เราควรถือเป็นหน้าที่ที่จะสนับสนุน และเป็นแรงผลักดันให้เขาได้ใช้ความรู้ความสามารถให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ทุกอย่างที่เราได้พูดและได้ทำจะทำให้เกิดปฏิกิริยาทั้งด้านบวกและด้านลบต่อบุคคลรอบข้าง เราจึงควรแสดงออกอย่างมีสติและอย่างมีเจตนา ในการผลักดันคนรอบข้างให้เขาได้ค้นพบสิ่งดีๆที่มีอยู่ในตัวของเขา ซึ่งเราสามารถทำได้โดย 1. ให้ความเชื่อมั่น บางครั้งเราทุกคนเกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง เราขาดความเชื่อมั่นในการทำภารกิจชิ้นใดชิ้นหนึ่งให้สำเร็จ หากมีใครสักคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเรา ในเวลาเช่นนั้นจะเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ ชีวประวัติของผู้ประสบความสำเร็จจะเต็มไปด้วยตัวอย่างของคนรอบข้างที่มีความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเขา ในขณะที่เขาเองตกอยู่ในภาวะที่ขาดความเชื่อมั่นในตนเอง 2. ให้กำลังใจ คุณทำได้ ฉันรู้ว่าคุณต้องทำได้ สองคำนี้เป็นคำที่เราได้ยินกันน้อยเกินไป การให้กำลังใจโดยไม่เสแสร้ง สามารถสนับสนุนผู้อื่นให้มีความมุ่งมั่นได้อย่างมากมาย ยิ่งระบุให้ชัดเจนเท่าใด ผลลัพธ์จะยิ่งรุนแรงขึ้นเท่านั้น เช่น ฉันจำได้ว่ายอดขายของเธอตกมากมายต้นปีที่แล้ว แต่ในที่สุดเธอก็ทำเป้าได้สำเร็จ พนันกันได้ว่าปีนี้ยอดขายของเธอจะต้องดีกว่าปีที่แล้วอย่างแน่นอน 3. ตั้งความหวังให้สูง เรามักได้ยินคนรอบข้างเตือนไม่ให้เราคาดหวังสูง ให้เราตั้งความหวังเพียงสิ่งที่เป็นไปได้ แต่เมื่อเรากำลังช่วยให้คนได้ใช้ความสามารถของเขาให้เต็มที่ บางที เราต้องขยับความคาดหวังให้สูงขึ้น มีหลายครั้งที่พ่อแม่หรือครูอาจารย์คาดหวังในตัวเรามากกว่าที่เราสามารถจะทำได้ ซึ่งนั่นทำให้เราได้ลุกขึ้นยืน และมองเห็นไกลเกินกว่าที่เคยเห็น 4. พูดความจริง แต่พูดด้วยความเมตตา เราพยายามหลีกเลี่ยงการพูดความจริง เพราะไม่ต้องการทำร้ายน้ำใจใคร เราอยากเป็นคนดี แต่การพูดความจริงเป็นการแสดงออกถึงความรัก ความเมตตา คุณอาจจะเป็นคนคนเดียวที่สามารถจะพูดสิ่งที่ควรพูดกับใครบางคน แต่การพูดความจริง ไม่จำเป็นต้องพูดในลักษณะของการโต้แย้งเสมอไป 5. ทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดี วิธีที่เราจะมีอิทธิพลในการจูงใจคนอื่น คือการกระทำของเราเอง การที่เราเป็นอย่างไร จะมีเสียงดังกว่าสิ่งที่เราพูดอย่างมากมาย คนรอบข้างกำลังรับข้อมูลเกี่ยวกับตัวเราจากการกระทำของเรา พวกเราทุกคนกำลังเป็นตัวอย่างของใครบางคน ไม่มากก็น้อย ทำตัวของเราให้เป็นตัวอย่างที่ดี 6. แบ่งปันประสบการณ์ของตัวเอง หลายๆ ครั้ง เราไม่ยอมเล่าถึงประสบการณ์ที่ล้มเหลวของตัวเอง ด้วยความเกรงใจการดูถูกเหยียดหยาม การปกปิดนี้ ทำให้ผู้อื่นไม่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของเรา เมื่อเราได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ของตัวเอง โดยเฉพาะความล้มเหลว เรากำลังเพิ่มความเห็นใจ บุคคลอื่นจะรู้สึกใกล้ชิดกับเรามากขึ้น เป็นกันเองขึ้น และเราจะพบว่าการสื่อสารระหว่างกันนั้นดีขึ้นมาก 7. ท้าทายความสามารถ เราทุกคนควรได้รับการท้าทายบ้างในบางโอกาส การท้าทายความสามารถของผู้อื่นเป็นศิลปะ ท้าทายมากเกินไปจะเกิดผลในทางลบ ท้าทายน้อยเกินไป จะเป็นการดูถูกเหยียดหยาม เดินทางสายกลาง ฉันขอท้าว่าถ้าคุณทำจริงๆจังๆ คุณจะต้องทำยอดขายสูงสุดได้อย่างแน่นอน 8. คำถามที่ดี ผู้นำที่ดีไม่สั่งให้คนอื่นทำอะไร และทำอย่างไร แต่เขาจะถามคำถามที่ดี เพื่อให้ผู้อื่นได้เข้าใจตัวเองและสถานการณ์ได้ดีขึ้น เพื่อเลือกแนวทางปฏิบัติด้วยตนเอง เราควรถามคำถามที่ทำให้ผู้อื่นได้คิด และค้นพบคำตอบด้วยตนเอง เขาจะมองเห็นคุณค่าของท่านมากกว่าการสั่งหลายเท่าตัวนัก 9. ชมเชย เรามักจะค้นพบสิ่งที่เรามองหา หากเรามองหาข้อดีของคน เราก็จะพบความดี หากเรากำลังมองหาสิ่งไม่ดี เราก็จะพบกับความเลว พยายามจับคนขณะที่ทำความดี และบอกเขาด้วยใจจริง เมื่อเราชมเชยการกระทำของใคร เราจะพบว่าบุคคลผู้นั้นกระทำการนั้นบ่อยขึ้น ชมเชยความดีของคนต่อหน้าผู้อื่น 10. ให้เวลา เรามักจะให้เวลากับสิ่งที่เรารัก ด้วยการให้สิ่งที่มีค่าที่สุด ซึ่งนั่นก็คือเวลากับผู้อื่น เรากำลังบอกผู้นั้นว่า เราเห็นความสำคัญของทั้งมิตรภาพและตัวของเขาเอง นอกเหนือจากการมีความสามารถในการดึงความสามารถของตน อันเป็นคุณสมบัติที่สำคัญแล้ว นักธุรกิจเครือข่ายจำเป็นต้องมีทักษะในการเป็นพี่เลี้ยงหรือครูฝึกที่ดี จึงจะสามารถช่วยให้ลูกทีมประสบความสำเร็จได้ หน้าที่ของผู้นำหรือครูฝึกที่ดีก ช่วยกำหนดเป้าหมาย และชี้ความสำคัญของการกำหนดเป้าหมาย หลายๆคนไม่เคยมีความคิดเลยว่า ชีวิตนี้อยากเป็นอะไร หรืออยากทำอะไร บ้างก็มีเป้าหมายที่คลุมเครือ พี่เลี้ยงที่ดีต้องช่วยกำหนด และอธิบายถึงความสำคัญของการกำหนดเป้าหมาย ขอดูแลความต้องการของลูกทีมด้วยภาพรวม การประสบความสำเร็จในชีวิต ใช่จะมีเพียงเรื่องเงินเพียงอย่างเดียว มนุษย์เราต้องการความสมดุล การมีสุขภาพที่ดี มีเวลาพักผ่อนหย่อนใจ มีเวลากับครอบครัว เป็นส่วนประกอบที่สำคัญ แนะนำดูแลลูกทีมให้มีความสมดุล ในการดำเนินชีวิต ค ช่วยกำหนดแผนงาน แผนงานที่ดีคือแผนงานที่ผู้นั้นยอมรับด้วยความสมัครใจ และสามารถดำเนินได้โดยไม่ฝืนความรู้สึก ครูฝึกที่ดีจะเสาะหาว่าเขาต้องการอะไร และช่วยเหลือเขาในการดำเนินงาน จงช่วยเหลือลูกทีมวางแผน และดำเนินงานตามแผนสู่ความสำเร็จให้ง่ายที่สุด ง ช่วยขจัดการใช้เวลาที่ไม่เป็นประโยชน์ ช่วยลูกทีมขจัดสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ออกจากชีวิต ช่วยกันขจัดขยะของชีวิต ที่เป็นตัวถ่วงความเจริญออกให้มากที่สุด จ ช่วยลูกทีมให้กลายเป็น ครูฝึกที่ดี ข้อดีของธุรกิจเครือข่ายคือ การเรียนรู้การทำงานจากผู้อื่น การพัฒนาตนเองทุกขณะ จนประสบความสำเร็จ คือการเรียนรู้ให้มากที่สุด พัฒนาตนเองให้มากที่สุด และนำความรู้ที่ได้รับ ไปพัฒนาลูกทีมให้ดีที่สุดและมากที่สุด ท่านจะมีความรู้สึกอย่างไร หากมีหุ้นส่วนที่ให้คำมั่นสัญญากับท่านว่า ในฐานะหุ้นส่วนและพี่เลี้ยงของเธอ เรามีความสัมพันธ์ที่พิเศษ คือเราจะช่วยกันกำหนดเป้าหมายในชีวิตของเธอให้ชัดเจนที่สุด เราจะร่วมกันกำหนดแผนการทำงานที่เราสามารถทำได้อย่างเป็นระบบทุกขั้นทุกตอน การดำเนินงานที่เรากำหนดด้วยกันนี้จะต้องเป็นแผนงานที่พัฒนาการใช้ชีวิตของเธอในทุกๆด้าน ฉันจะเป็นหุ้นส่วนที่อยู่เบื้องหลังของเธอ และจะอุทิศความรู้ ความสามารถ และเวลาเพื่อความสำเร็จของเธอ ท่าน กำลังย่ำอยู่บนดิน หรือกำลังปั้นดินให้เป็นดาว